สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพามารีวิวรถอีกรุ่นที่ยอดนิยมนั่นก็คือ Toyota Hiace นะคะ หรือว่าโม่งน้อยที่หลายคนถามหากันว่าเรามีกี่คันมีเยอะไหม วันนี้พามาดูล็อตใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเกือบ10คันนะคะแพนไปได้เลย อันนี้นะคะสิ่งที่เรามีก็คือเราจะมีรถตู้เข้าใหม่มาอยู่สม่ำเสมอนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลว่าอาจจะมีให้พี่เลือกน้อยไหม มีให้เลือกเยอะแน่นอนค่ะ แต่วันนี้เราขอเปิดที่ตัว Hiace หรือว่าตัวโม่งน้อยนะคะ ที่ราคาดีราคาโดนมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ เป็นคันนี้แล้วกันนะคะ ที่จะเปิดให้ดูภายในก็คือ Hiace ของเรานะคะ อย่างที่บอกว่าเป็นรถที่ปลดระวางจากหน่วยงาน หรือว่ารถเช่าจากหน่วยงานนะคะ ดังนั้นจะไม่ใช่รถที่วิ่งงานรถป้ายเหลือง หรือว่ารถช้ำใช้งานมา คือจะไม่มีแน่นอนนะคะ รถการันตีเลยว่าเป็นรถคัดเกรดนะคะ ไมล์ที่ได้ในแต่ละคันก็เป็นไมล์แท้นะคะ อยากให้ลูกค้าเชื่อมั่นแล้วก็เชื่อใจได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ คือโฉมของโม่งน้อยก็คือเป็นรถตู้คันเล็กเนาะ ตัวคอมพิวเตอร์ก็จะเป็นคันใหญ่หน่อยสำหรับคนที่ มีงบประมาณ 600,000 กว่าๆนะคะ คันนี้เอาคันนี้ไปเป็นเจ้าของได้เลยก็คือตัวโม่งน้อยนะคะ ปีนะคะเป็นปี 2018 นะคะ เครื่อง 3.0 นะคะ อยู่ที่ 649,000 บาทนะคะ หรือว่าผ่อนประมาณหมื่นนิดๆนะคะ คันนี้ ด้านหน้ากระจังหน้าเดิมๆแบบนี้นะคะ คันนี้เป็นสีขาว แล้วก็เราจะมีสีบรอนซ์เงินให้ลูกค้านะคะ มีอีกนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเดินดูรอบคันกันก่อนนะคะ ว่าจะเป็นยังไง คันนี้เราจะได้เป็นล้อแบบนี้มานะคะ สภาพนะคะไม่มีร่องรอยอะไรนะคะ ประตูจับต่างๆ รอยเม็ดคมต่างๆนะคะ ก็ยังอยู่ครบนะคะ ด้านหลัง เขียนโลโก้ Toyota Hiace อยู่นะคะ ตามนี้เลยเป็นเครื่อง 3.0 GL นะคะ คันนี้ ในส่วนของคนขับนะคะ คันนี้นะคะเป็นเกียร์แมนนวลนะคะ วิทยุมาให้พร้อมนะคะ แอร์พร้อมก็เป็นออปชั่นครบๆนะคะสำหรับรถตู้1คัน คันนี้ได้พวงมาลัย4ก้านนะคะ แล้วเบาะที่ได้เป็นเบาะผ้านะคะ ปี 2017 คันนี้มาอยู่ที่ 100,000 นิดๆเท่านั้นเองนะคะ ถือว่าเป็นรถตู้ที่ใช้งานค่อนข้างน้อยเลยทีเดียวค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเปิดในส่วนของห้องผู้โดยสารให้ดูนะคะคันนี้ลืมบอกว่ามีผ้าม่านมาให้แล้วนะคะ เรียบร้อย นี้เลย ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ คันนี้จะเป็นเบาะหนัง 3 แถวนะคะ แบบนี้นะคะก็คือไม่ได้เล็กนะคะ เพดานค่อนข้างสูงโปร่งนะคะ แล้วก็ร่องรอยเนี่ย สะอาดนะคะ ไม่ได้มีร่องรอยอะไรนะคะ แอร์ก็มีแอร์ด้านหลังมาให้แบบนี้นะคะ ติดผ้าม่านให้แล้วเรียบร้อย ก็คือว่าคันนี้ออกไปก็สามารถเอาไปใช้งานได้เลย ตรงคอนโซลวางของนะคะ ก็มีมาให้พร้อมแบบนี้เลยนะคะ ถือว่าคันนี้เป็นรถตู้ที่ค่อนข้างครบนะคะ ออกไปเนี่ย ไม่ต้องเอาไปแต่งหรือว่าทำอะไรเพิ่มเลยค่ะ ก็สามารถเอาไปใช้ได้เลยเนาะสำหรับคนที่วิ่งงานหรือว่าใช้ในครอบครัวเป็นรถแคมปิ้งก็ได้นะคะ คันนี้ตอบโจทย์เลย สามารถซื้อได้ทั้งเป็นซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะคะ ถ้าใครอยากจัดไฟแนนซ์เนี่ยค่ะ เรามีบริการรับปรึกษาไฟแนนซ์ฟรีหรือก็เช็คเครดิตได้ฟรีนะคะ เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้ค่ะ หรือว่าถ้าใครอยากได้รถรุ่นอื่นที่เป็นตัวคอมมิวเตอร์นะคะ เราก็มีเหมือนกัน ถ้าสนใจยังไงก็ทักเข้ามาที่เบอร์ 099 นี้หรือว่า LINE แอดที่ Thor Auto ได้เลยค่ะ ส่วนคลิปหน้าเราจะพาไปดูรีวิวรถอะไรนะคะ ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ